เธอมาขโมยขนมเรากินตรงนี้แหละจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะเธอจ๋าเราจะตีเธอแล้วนะจ๊ะเธอ เธอกล้ามากนะ มาแล้วเด้อถึงแล้ว แม่ นะลูกๆทหารตรงไหนอยู่ใกล้ๆจะเอามา มีอาหาร มีลูกอมมีอะไรนี่ เวลาขึ้นไปข้างบน เราก็จะได้ตุนไปกินได้นะจ๊ะ นี่แล้วก็นี่หมูกรอบหมูฝอยหมูสวรรค์หมูอะไรที่ลูกค้าฝากมานะจัดส่งให้นะอันนี้ป้าแจ๊ดส่งให้ ป้าแจ๊ดโคราช นี่ ปลาเค็มอยู่ในรัง ปลาเค็มหมูฝอยขนมขบเคี้ยวอยู่ในรัง อันนี้เป็นข้าวสาร ข้าวสารแบบ เยอะมากถุงละกิโลเนี่ย
45
45 โล ยกไหวอ่ะ แสดงว่ายกเมียไหวอ่ะถ้ายกขนาดเนี้ยไหว
ยกเมียมาแล้ว
ยกไหวต้องยกสองจอบนะเพราะเมียประมาณ100 โลอ่ะ
ผอมเลยอ่ะมารอบนี้เฮียผอมเลยอ่ะ
<laughs> มารอบนี้เมียผอมแล้ว
อุ้ยตอนแรกว่าเจ๊ผอมเฮียผอมกว่าเดิมอีกอ่ะ
นะเวลาที่พี่เอ๋ขายของอ่ะสนับสนุนได้นะเพราะมันจะเป็นแบบพวกนี้มานี่ นะ
500% จ้า
นี่จ้ะ กายสุงกายศาสตร์ขนมแพ็กกันมาให้เรียบร้อยเลยลูกทหารมาถึงยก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 เลย นะ ไม่มีขาตั้งกล้องเลย เราก็ใช้สอบต.สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสมาชิกสภาตำบลเหรอ ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ใช้หมดเลย ใช้หมดทุกคนที่มีโอกาสได้ใช้เหลืออีเล็กอีเล็กหาย เล็กหายเว้ย อันนี้เราอยู่พนมดงรักจ้ะเราอยู่จังหวัดสุรินทร์นะจ๊ะ เราอยู่จังหวัดสุรินทร์น้ำเข้าอีก1,000 แพ็คนะน้ำเข้าอีก1,000 แพ็คนะลูกโลก มาเข้ามาเอา
ไม่เป็นไรก็เอาขึ้นมานี่ก็เอาน้ำมาใส่ตรงนี้เลย
เข้ามาเอา เพราะฉะนั้นนะร่วมกันสนับสนุนได้นะมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งประเทศมันเป็นของเราทุกคนมึงไม่ใช่คนไทยกันเหรอเพราะฉะนั้นน่ะ เราช่วยกันได้เราช่วยไม่ต้องมาบริจาคค่ะมึงซื้อของกูกำไรเดี๋ยวกูจะมาจัดการเองนะ นี่ นี่ และไอ้พวกปากดี เขมรว่าไงสวัสดีเขมร
เขาอย่าแก้วอย่าแก้วอย่าแก้วไปไหน อย่าแก้วไปนวดข้าวอยู่ ข้าวคนเดียวพวกคุณเลิกงาน เก็บข้าวเก็บ แก้วเขานวดข้าวยังไม่ตากเลยข้างหลัง
หนาวที่นี่หนาวที่นี่จะลมนะเห็นว่าข้างบน17องศา ลมแรงหนาว อันนี้เป็น ฐานของเราอันนี้เป็นฐานของเรา ใครก็ไม่ได้หรอกเข้ามาฐานเราไม่ได้หรอก นี่ สุดา สวัสดีค่ะลูกสาว สวัสดีนะคะสวัสดีคนดู 27,000 ท่าน นะคะอิลิทไม่มาค่ะอิลิทไม่มาค่ะอิชลิทไปขุดมันอยู่มันกลัวว่าอพยพแล้วมันไม่มีอะไรกินมันเลยไปขุดมัน อิลิทมันไปขุดมันรอเลยมันบอกอพยพแน่มันต้องไม่อดมันต้องรอดมันไปขุดมันเลยจ้ะ เรามีข้าวสารเรามีข้าวเหนียวรอบนี้ กินกันแบบปิ้นเลยอ่ะปิ้นไปเลยนะ จะบอกว่าข้าวสารข้าวเหนียวแค่นี้ไม่พอคือ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะในบริบทของความเป็นทหารด้วยความที่เขาอาจจะแบบว่าต้องทำงานหนักตากแดดแรงกดดันเพราะฉะนั้นเขาต้องกินเยอะและไอ้ที่ไอ้พวกเขาบอกว่าทำไมข้าวหมดไวจังนะไอ้พวกที่มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำแกว่งปากหาเนี่ย คือแบบว่าถามมาบอกว่า ทำไม งบมีข้าวก็ส่งทำไมข้าวไม่พอกินอ๋อข้าวเอามาแดกค่ะไม่ได้เอามาดม ข้าวทหารเอามาแดกนะคะไม่ได้เอามาดมจะได้เหลือเท่าเดิม แม่กูเนี่ยงงมากเลย
เอามาไว้มันคงไม่เหลือ
ข้าวเนี่ยกระสอบเนี่ยยังไม่พอกับมึงแดกอาหารมื้อหนึ่งเลยนะคะ นี่ข้าวกระสอบหนึ่งเนี่ยค่าข้าวยังไม่พอกับพวกมึงแดกอาหารกันมื้อหนึ่งเลยน้ำแพ็คหนึ่งอ่ะ เท่ากับมึงแดกกาแฟกันไม่ได้นะมึงซื้อกาแฟแดกไม่ได้นะแพ็คหนึ่งเนี่ย12 ขวดเนี่ยตก20 บาท นะเพราะฉะนั้นน่ะช่วยมีสติ อย่าแบบเพ้อเจ้อ พูดไปทั่วพูดไปเรื่อย คอยแต่จะห้ามไม่ให้ทำนู่นไม่ให้ทำนี่ไปสติอะไรไม่ให้จะทำ เอ้า กูก็ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือมึงเด้ว่ากูทำกันเองเนี่ยประชาชนทำกันเองเนี่ยทำไมหรอ ไม่ได้ทำไม่ได้ผิดกฎตรงไหนเอก ทำไม่ได้มันผิดกฎตรงไหน กูเนี่ยมันงึดหลายเด้ นั่งไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนยืนไลฟ์สดแข้งขาหงิกขางอเพื่อหามาให้มึงจะมาห้ามแม่กูทำห้ามกูไม่ได้ค่ะ กูบอกคำเดียวห้ามกูไม่ได้ไม่ต้องส่งคนมาเจรจาสอให้เป็นทูตกูก็ไม่เจรจากับมึงค่ะ ใช่ทหารเขากินก็ไม่ได้เอามาดมมาพูดไปได้ยังไงบอกว่าทำไมหมดไวจังข้าว
เขาไม่ได้ออกเหมือนทหารตรงนี้นะ
เดี๋ยวจะเข้าไปค่ะภัทรวันเดี๋ยวมานะจ๊ะ
กันหนาวเสื้ออะไรก็ไม่มีใช้เลยค่ะข้าวสารเหนียวข้าวเหนียว
จ้า แดกค่ะไม่ใช่โดมใช่ค่ะถูกต้องค่ะเอาไปแดกกันค่ะของพวกนี้ไม่พอแดกหรอกค่ะเพราะทหารเป็นหมื่นค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่พอแดกนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพูด เอาไว้ถ้าเกิดจะมาห้ามกูหรือจะมาพูดหรือจะมาแซะจะมาแงะกูจะงัดว่ามึงทำให้ได้เท่ากูแล้วค่อยมาห้ามกูจบ จบเลยไม่ต้องคุยเยอะ
เขายกหัวเฮียว่ะโอ้ ไอ้ปุ้ม วันนี้ใช้เรียนผู้ใหญ่
ชาวใต้ก็อยากไปนะคะแต่ว่าไม่มีปัญญาไปค่ะค่าตั๋วเครื่องบินไม่มีค่ะลูกค้าค่ะที่รักค่ะคุณอย่าโทรในขณะที่ฉันกำลังไลฟ์สดค่ะเพราะฉันจะรับไม่ได้ค่ะ นะคะที่รัก นี่จ้ะ ฉันไม่มีขาตั้งกล้องด้วยเธอ ฉันจะตั้งไว้ตรงนี้ให้เธอดู เธอดูไป เธอดูไปก่อนนะเธอดูพวกเขาทำงานไปก่อนนะฉันไปเยี่ยวแป๊บหนึ่ง
เขามาไอ้เพื่อนหนูเขาเอาของมาส่ง
คุยกันให้รู้เรื่องใต้หนักหน่วงพี่ก็ห่วงใยนะแต่พี่ไปไม่ได้ ครับโชคดีครับลูกขับรถดีๆนะลูกขอบคุณนะครับลูกขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนได้ไหม
คุณไม่ก็เอาไปต่อ
ผู้ชายมาจากไหนนะ
ผู้ชายมาจากไหนนะ
เห็นผู้ชายไม่ได้
มาถ่ายให้นะมาถ่ายรูปกันหน่อยดิ เราต้องถึงช่วงเย็นเช้าเราต้องถึง ไม่ต้องเรียกมึงรู้เองเดี๋ยวข่าวก็ออกเอง ครับโชคดีครับ ชาวแดน รัฐก็หายน้ำท่วมอ๋อไม่ไปตามหรอกอ๋อนั้นอยู่
เดี๋ยวค่อย
ไอเก็บกระทงกันเสร็จหรือยังก็ไม่รู้ที่หาย ใช่ใช่ใช่เอาไปเอาตรงนั้นถูกต้องถูกต้อง ตาวง เลือกฉันนี่เธอต้องเลือกฉันจ้ะ จะไม่ไปเลือกใครได้ไง
รวมได้ไหม
ตั้งตรงไหน โอ้โหประเทศไทยชัดเจนมากไอ้ป้าย ไม่มาช่วยพี่เอ๋ อยากเสื้อให้ทีมงานไหมอยากได้เป็นแขนยาวอ่ะกดกล้องไม่ได้เป้ยพี่แขวนไว้กับอันนี้เป้ย พี่ตั้งกับเสาอันนี้ เป้ยพี่อยากได้เสื้อแขนยาวสีดำคอวีว่ะเป้ยหาแบบออกแบบให้มั่ง
โอ๊ย
เสื้อแขนยาวสีดำคอวี
อยากได้ผู้ชาย อยากได้ผู้ชาย
เจ๊
เจ๊อบตอยากได้ผู้ชาย
อ๋อใช่เนี่ยแหละสิ่งที่อบตโหยหาเพราะอบตขาดมานานแล้วลักษณะ ต้องหาให้อบตแล้ว
น้องก้อยไปไหนมา
แต่ว่ายัง
ลงรถกัน
ตามสั่งซื้อได้เลยเด้อสั่งซื้อได้เลย โอ้ยเจ็บคอว่ะ
ปุ้มมาไพ่ติดหนู ไม่ต้องเลยไม่พูดเลยนะ
เข้ามาเลยยักษ์ใจเข้ามาเลยจากไหนน้ำมีนะน้ำดื่มมีน้ำดื่มได้1,000 แพ็คแบ่งกันไป น้ำดื่มได้1,000 แพ็คแบ่งกันไป